สวัสดีค่ะ พร้อมออกเดินทางแล้วนะจ๊ะวันนี้อยู่กับช่องหมีนันธิดาชาแนลเช่นเคยนะคะ พี่น้องคะ เตรียมของขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปที่ บางพลีสมุทรปราการ อาจารย์นักดนตรีออกไปก็แล้วนะคะพอตอนเราพาเด็กหน่อยไปตั้งแต่ตี 3เด็กหน่อยบางคนกลับมานอน เพราะว่า วัยรุ่นเน้องพี่น้องก็ตามประสาหอดเวลาก็ขึ้นรถไปเลยจังซี่นะ เฮากะออกตี 4นะคะตี 4ตี 5พุ่นละค่ะ ก็ไปพอกันอยู่งานนะคะ เดี๋ยวเราจะ เก็บของขึ้นรถเดินทางแล้วนะคะ ครบระบบพอ ครบแล้วนะคะ ครบ ทุกอย่างครบแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้พี่น้อง ไปเบิ่งอัน บรรยากาศที่แบบว่า อันตอนที่ มอบของขวัญให้แม่แพรวนะคะ แบบวินาทีที่ทุกคนเห็น ของขวัญที่เอาออกมาแบบ ว้าวเลยนะคะ คือ บางท่านเพิ่นก็ให้เป็น มันบ่คือไผแต่ว่านี่ให้บ่คือไผก็แล้วกัน <laughs> นะคะก็เลยโอเคแบบชื่นใจนิดนึงนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะคะ
ถ้าเป็นผมนะเขาจะเป็นแนวนี้ไว้
เอาพอขึ้นหนาหลักแถวมือ
เอากันครับเอากันครับด้วย
อาจารย์นักดนตรีขึ้นหนาหลักแถวมือเนี่ย
ย่องกันออก
ถ้าผมยาวจะเป็นแนวนี้
โอ้ยหางเลยกูอยากไว้
โอ้นะคือแท้ ว่าข้างหลัง ว่าข้างหลังคือผู้หญิงเลยอ่ะ
อ๋อคืออันใจแอนหรือยังก็เงือกไม่โดเรมอน
ใจอัน
บอยคือแพนเค้กนี่ใจแอนอีแพนเค้ก
คืออีแพนเค้ก ต่ำมาตรงไทยแล้วต่ำ
แม่แม่ แม่เอาลิปสติกสีแดงอันมันๆให้แม่เยอะหน่อย
มันใส่แนวไหนมันใส่แนวไหนขอบเลย มาที่หลังเอาแบบพี่จีนนะ
พี่จีนว่ะเอาแบบประหลาด
เนี่ยคืองู
บ่ต้องเล่นกับ
เห็นที่บอกคิวแม่เอาคิวแม่
นี่เลย
เดี๋ยวเราเตยเอ้ย
นี่คืออุ้ยแต่นี่เกิดนั้นขึ้นเนี่ย
แกมกินนั่นดิ
โคนเดียวเลยไปลงก็
หันหลัง
แต่งให้แฟนน่ะต้องแต่งสวยๆได้บ่ซ้ำแต่งให้แฟนน่ะต้องแต่งสวยๆ
เออหลามต้องมีเพชรด้วยกัน
เออแมน ต้องติดเพชร
พี่ลาพี่หน้ากับไปกรีดยางซอยพ่อพ่อที่เปิดฤดูกาลยางอีกแล้ว
คือไม่ยีซี
หาหน้ามาว่าท่าน
แบบไม่ซีนะ
สวยค่ะ สวยแล้วนะคะจันบิว สวยค่ะ
เลิ
เลิศเออ เออต้องว่าเลิศที่กันเนี่ยเลิศ
ให้มี
แต่งงานให้มีแน่เรื่องพลังข้าวเดียวนี่เครื่องสำอางนี่
เขาไปเห็นผมก่อน
แต่งแบบนี้น่ะแบบมูเขา
เอียงมาทางนี้นิดนึง ข้างหลังดึงข้างหลังลง
เมซี่บ่
ได้ไปบ่เนี่ย
ดึงข้างหลังลงพี่
ดึงเลยวะ
มันจะมีอันที่ดึงอยู่ข้างใน
เออ
อย่างนั้นแหละ มีหน้ามาด้วยค่ะ
อย่ากลัว
โอ้ย
เพื่อนนังเงี้ยไปกี่
แมงปูงาตายายกูเบิ่งทุกคลิปเด้อเนี่ย โอ้
ทำไมไม่จับกลางผม
ทางนี้เป็นลูกซ้ายเมซี่ด้วยเนี่ย
ชาลิสาแต่ง
ลูกซ้ายเมซี่
น้อยนี่อัน
ติดเพชรมีติดเพชร
จัดเต็มขนาด
แต่หน้ากับแฟน
ยอมไม่ได้นะเนี่ยแต่งหน้ากับแฟน แฟนต้องเลิศแฟนต้องเลิศ เออ
ในนี้ไม่มีกระเทยนะ
ไม่ได้นะ แฟนจะแพ้มูบ่ได้นะคะ
ก็มาคู่กันเนาะ
นี่
อะไรแต่งหน้าแฝดไปเลย
เอาบางทางนี่มาทางนี่
นี่ใส่อยู่เลย
เออเลิศเออเลิศ
อีฮาบิวมึงอย่าดึงเนี่ยหนาหัวกูสิลา
ทั้งนาไอ้บิวทั้งนาอีก เอาแบบนี้บอก
เดี๋ยวหัวกูแล่น
เอาวีก่อนหน่อยวี
อย่างเงี้ยเนี่ย
เอาเป็นเมสซี่ป่ะนี่
พี่ก็เกเอ
ยากครับขอยาก
เจ้ามาเต้นแบบเมสซี่บอก
เอาล่ะ
เอาสุดเพชรมาใส่เลย
เมซี่ล่ะเมซี่ไปเป่าแซก
ครับ
เออ อาจารย์บิวเป็นผู้เชี่ยวชาญในการใส่วิกแล้วค่ะใส่ให้ตัวเองแล้วก็ใส่ให้อาจารย์นัทเสร็จเรียบร้อยแล้ว
หัวแบบน้ำเลย
อาจารย์บิวใส่แบบ
สวย สวยค่ะ สวย
บังคับแค่บิวเป็นผู้ใจมูเลยกล้องเร็วกล้องเร็ว
โอ้ยอย่าว่าหรอก
อาจารย์บิวของเลยดึง ไปทางใส่เออไปทางเออไปทางใส่
ตอนนี้มีคนใหญ่ต่อแต่พอเราล่านมีข้างหลัง
มันกระเทยรุ่นแรกไป
กระเทยรุนแรง เอาผมคือว่าเสยขึ้นไปน้ำในต้องเสยผมขึ้นไปมันเหมือนน้ำเอาผมขึ้นไปใส่ก็ตั้งคอยซุปนะ
ใส่ผมที่ก็บอกไปแล้วแม่
หลวงพ่อน้ำหรอ
ด้านนี้ค่ะ
จากน้อง
น้องบ๊อบบี้ก่อน
น้องบ๊อบบี้นะครับ
ไปเลยค่ะลูกไปเลยค่ะเรียงไปเลยค่ะ
มาเลยครับมามอบเลยครับ เค้กจากบ้านฮักน้ำตาลขอบคุณครับ บ้านฮักน้ำตาลเค้กจากบ้านแคมปัสเมื่อล้มก็เลยคว่ำไปหน่อยนึงนะครับ ขอบพระคุณครับผม
อันนี้เป็นของขวัญจากพี่นะคะจากพ่อกับแม่ที่บ้านน้ำให้บอลทั้งสองท่านนะคะเดี๋ยวเปิดให้ดูแป๊บ
ว้าว ทอเองเลยทอเองเลยนะครับพี่บอก
แม่ด้วยนะคะที่ฝากพี่หมีมานะคะ
ครับสวย ครับ พาสโลกทำไมขอบคุณครับครับขอบคุณครับ
พ่อแม่เด้อแม่
ครับ
ขอบคุณค่ะ
อาจจะลงบอก
โอเค
ของต้นไม้กับพี่ลุย
คนละลายนะคะ
ของนี่ไรกวาง
ขอบคุณค่ะ
ว่านี่ลุยเหมือนกันกวาง
ขอบคุณนะคะ
ครับผมอ่ะ ครับผมต้นไม้พี่ลุยนะ ครับผม ท่านต่อไปครับ
มาเลยเอามาให้บอลเลยลูก มาเลยเรียง
จากแม่ซีนะครับ
ขอบคุณค่ะ
จากแม่ปอนะครับ มาเลยครับมาเลยมาเลยมาเลยไม่ต้องรอครับ ของน้องตาต้า น้องเอมนะครับน้องแฮร์รี่นะครับดอกไม้ น้องแนน น้องเอิญ น้องเคที่สุดหล่อ น้องตัวเล็ก น้องบิวตี้ วอซัมนะครับ เมรี่ คุณหญิงคอสตูม เอมตัวโตพ่อควาย น้องการ น้องเกดพี่ทีม พี่แอน น้องนนท์ น้องตอ น้องบิว น้องตั้ม น้องเต้ย น้องเอิร์ธ พี่หนิง อาจารย์นัท อาจารย์เต้ย อาจารย์เบียร์ อาจารย์ก๊อฟพี่โจ น้องนี้ คุณวิเชียรชัยเลิศครับ พี่เด่นชัยคงสามารถครับ อาจารย์นัทครับ มอบดอกไม้น้องแคมปัส ชุดคู่ว้าว ของคุณพ่อได้ไปแล้ว บ้านฮักน้ำตาล 5,000 บาทครับสวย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 บ้านฮักน้ำตาลมอบให้แม่แพ้ว 5,000 บาท บ้านคู่น้ำตาลวินเนอร์อีกช่อดอกไม้ใหญ่ นะครับบ้านฮักบ้านคู่เลยนะครับ นุชซี่ชาแนลครับผม ครูเตอร์บุญโฮมครับ จากแม่อามภูเวียงครับผม จากแม่อามภูเวียงนะครับ
ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ไม่มีอะไร ขอพูดคำเดียวสั้นๆว่ารักค่ะ รักทุกคนด้วยหัวใจจริงๆ
ครับ
และก็อยากให้ทุกคนอยู่ตรงนี้ด้วยกันนานๆจับมือก้าวผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปด้วยกันแบบนี้ สัญญาว่าจะ ไม่ทิ้งทุกคนแน่นอนนะคะ ถึงแม้ว่าสิมีอุปสรรคเหตุให้เขาออกงานบ่ได้หรือบ่มีงาน ขอให้เชื่อมั่นในตัว
ครับ
เราทั้งสองคนว่าจะพาทุกคนข้ามผ่านไปให้ได้ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับทุกๆคนค่ะ
สู้ๆ
อ่ะ
เป็นจังไดคะบรรยากาศความ ตื้นตันความแบบ ปลื้มใจแล้วก็เฮฮานะคะสำหรับอาจารย์นักดนตรีกับแต่ละคน <laughs> แม่แพ้วให้แต่งตัวน่ารักน่ารักนะคะเพิ่นก็ให้ความร่วมมือ อันนี้มืดนิดนึงนะคะเดี๋ยวตอนนี้ตี 5พอตี 5แล้วนะคะ เราจะออกเดินทางแล้วนะคะ ไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะไปเจน <laughs> รถแดนเซอร์ก็กำลังจะออกคือกันค่ะ สิไปจองทวน เห็นไหมพ่อ ทีมงานแดนเซอร์ก็จะออกไปพร้อมกันนะคะ อย่าลืมให้กำลังใจกันหลายๆค่ะพี่น้องค่ะ นี่เริ่มจะบ่เห็นหุ่งแล้ว <laughs> เริ่มจะมองไม่เห็นแล้วรู้สึกหมดแสงไฟแล้วนะคะ เดินทางแล้วนะคะพี่น้องคะ นี่มินิบัสแดนเซอร์ฟ้าสางแล้วพี่น้อง ตะแดน ไปค่ะพี่น้องคะเดินทางแล้วนะคะ ขอบคุณที่ให้การติดตามนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ